ก็สวัสดีครับผม สวัสดีซีสำหรับชุมแพทุกท่านนะ ก็มาถึงขั้นตอนของการลูบน้ำนะครับ หลังจากที่เราพ่นพื้นรีดรอยหมดแล้วเนี่ยมาถึงขั้นตอนของการลูบน้ำนะฮะ ส่วนตัวเสือเพิกก็จะใช้เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับนำไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะให้ประหยัด กระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับ นะ ถ้าเราใช้เบอร์หกร้อยลงทีเดียวเนี่ยมันก็จะเปลืองนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบ นี่ฮะ แบบนี้เลย ก็ทั้งชิ้นเลยครับผมตรงไหนที่เราพ่นพื้น นะเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบลงไปก่อน แต่ละชิ้นก็ค่อนข้างจะใช้เวลา นะ จะสิบห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่นะฮะ แล้วแต่สีพื้นที่พ่นออกมานะครับแล้วเราก็ต้องการเนียนไม่เนียนเนียนมากเนียนน้อยเงี้ยครับ พอนี้เป็นรถเปลี่ยนสีก็แยกถอดประตูออกไปพ่นนะฮะ ข้างในประตูจะได้สวยเวลาเราพ่นจะได้ถึงนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยฮะ จะได้ดูให้จนจบเลยนะครับ เงินรูปเบอร์หกร้อยนะครับ เพราะบางคนที่ยังไม่รู้นี่ฮะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ในการทำสีรถยนต์ในการลูบน้ำต้องใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร นี่ครับ อันนี้ย้ำว่าส่วนตัวนะฮะ ตัวก็เสือเพิ่มก็จะใช้ประมาณนี้ พี่ๆพวกอาจารย์พี่ๆท่านอื่นๆก็อาจจะใช้เบอร์ต่างกันออกไป นะฮะแต่โดยมากก็จะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวใช้ประมาณนี้ต่างแค่ยี่ห้อ ของกระดาษทรายนะฮะ ราคาของที่ใช้ ถูกแพงขนาดแบบไหนแบบนี้ครับ หลักๆกระดาษทรายก็จะที่ช่างใช้ใช้กันก็มีอยู่ไม่ไม่กี่ยี่ห้อ นะฮะ ซึ่งเสือเพิกก็ใช้อยู่ นะครับ ผมคิดว่าเราลูบเบอร์หกร้อย เบอร์สามร้อยยี่สิบโอเคละผมก็จะทำการลูบเบอร์หกร้อย นี่ครับเบอร์หกร้อยมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ครับ เบอร์ร้อยเบอร์แปดสิบ เบอร์สามร้อยยี่สิบเบอร์สี่ร้อยเบอร์หกร้อยเบอร์แปดร้อยอย่างเงี้ยครับเบอร์พันเบอร์พันสองร้อยพันห้า ต่างแค่ยี่ห้อนะครับ ส่วนตัวนะส่วนตัวเสือเพิ่มก็จะใช้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เราถนัดแบบไหนแบบนี้ฮะ แชร์ประสบการณ์กันนะครับ คิดว่ามีแต่ผมคิดว่ายังมีคนจำนวนอีก มากที่ยังไม่รู้ขั้นตอนของการทำสี นะครับเพราะงานพวกนี้ มันต้องได้มาสัมผัสเองได้มาลงมือได้มาหัดเอานะฮะ โดยตัวเสือเพิ่มก็หัดตั้งแต่ ตั้งแต่อายุสิบสองเนาะ สิบสอง ว่าส่วนตัวเสือเพิ่มก็หัดอายุตั้งแต่อายุสิบสอง ก็สูงนิดนึงเดี๋ยวปรับกล้องหน่อยฮะ ตั้งกล้อง จบโรงเรียนป หกเลยก็เข้ากรุงเทพ ไปฝึกงาน ฝึกงานอู่นะ ก็ใช้เบอร์หกร้อยเนี่ยลูบ เอาเส้นเบอร์สามร้อยยี่สิบออกให้หมดครับ เพื่อเวลาเราพ่นสีออกมาแล้วเนี่ย เส้นกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบจะได้ไม่มี เพราะสีเนี่ยกบเบอร์หกร้อยเส้นเบอร์หกร้อยได้อยู่แล้วนะครับ พวกบางกวนหน้าเสาเก๋งอะไรสุดเพิ่งไล่ลูกหมดแล้ว แล้วก็เหลือ เสาหลังกับซับในประตูนิดนึง ส่วนตามโค้งตามขอบตามมุมเล็กๆน้อยๆก็ใช้กระดาษทรายพับแบบนี้เอานะฮะ เพื่อที่ให้มันเข้าถึง ก็จะใช้ฟองน้ำเลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเข้าไม่ถึงนะครับ เล็กๆน้อยๆ ก็จะประมาณนี้ ตรงไหนที่เป็นสีเนี่ยเราก็ต้องลูบให้หมด ลูบให้มันหายเงานะเวลาเราพ่นสีไปแล้วเนี่ยสีจะได้เกาะ ถ้ามันยังเงาอยู่เราพ่นสีไปมันก็ไม่ติด ครับโอกาสร่อน โอกาสสีร่อนแลกเกอร์ร่อนมันก็มีสูงนะฮะ การทำสีทุกขั้นตอนนะครับสำคัญหมด ตั้งแต่งานปั่นสนิมยันล้างรถ ส่งรถลูกค้านะฮะทุกขั้นตอนมีความสำคัญหมดเลย อยู่ที่ว่าที่ไหน จะทำงานออกมาได้ละเอียดกว่ากันตามขอบตามมุม เนี่ย การประกอบอะไร นี่นะ มานี้ น้ำ เดี๋ยวพอลูบน้ำเสร็จก็จะออกไปตากแดด ให้แห้งครับ ข้ามคืนพรุ่งนี้นะนะ นี่ก็ถึงจะทำการ เป่าลม เป่าฝุ่นติดกระดาษ พร้อมพ่นสี หรืออาจมาลื่นนะต้องดูสภาพ อาจจะดูเก็บอะไรชิ้นอื่นไปก่อนนะครับเราอยู่ที่ความสะดวกของช่างนะอยู่ที่ความสะดวกของเสือเพื่อเอง นะไม่มีอะไรติดขัด นะครับ นี่ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ จะไล่เก็บรายละเอียดตามขอบตามมุมเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่นะ พอพวกนี้อะไรลูบหมดแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นอันจบนะฮะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากลูบน้ำเสร็จอะไรหมดแล้วเนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะพามาชมอีกทีหนึ่งนะฮะว่าลูบเสร็จแล้วงานเนียนไหม นะครับจะต้องเป็นแบบไหนต้องไม่มีรูตามดอะไรแบบนี้ครับ นะฮะ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม